สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว นักขุดงบน้อยนะครับ วันนี้ มีคอนเทนต์ใหม่มาอีกแล้วครับ นี่ครับ iceriver KS0 ขุดแคสนะครับ ได้สั่งเจ้าตัวนี้มาลองใช้ดูแล้วครับ สเปคนะ ก็ราคาประมาณเท่านี้นะครับ700กว่าเหรียญ ขุด100 GHz นะครับ ขุดแคสป้านะครับ iceriver KS0 รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ รูปร่างหน้าตา ก็มีตัว อะแดปเตอร์ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เลยครับ ขุด รายได้เฉลี่ยน่าจะ 600-700 นะครับ อะแดปเตอร์รุ่นใหม่เป็นอย่างนี้ หัวมันเป็นแบนๆอย่างนี้ แล้วก็มีสาย AC มาให้ เสียบ แน่นกำลังดีนะครับ ส่วนเจ้าตัวมัน แกะมาดูเลย โหแน่นเหมือนกันฮะ ไม่ออกหนักมากครับ หนักมาก จะล่วงไหมเนี่ย ขอแกะก่อน ลองโห นี่ครับ มีพัดลมเล็กๆ2ตัว สวิตช์ปิดเปิด USB ฝาบนนี่ คงทำมาให้ใส่พัดลมเพิ่มนะ มีรูยึด4รู แล้วก็ ช่องเสียบ power ครับ power supply แล้วก็ช่องเสียบแลน โอ้โห รายได้ดีพอสมควร เดี๋ยวเราลองมาขุดดูกันเลยครับ จะขอเปิด เสียบแล้วเรามาดูรายได้กันเลยครับว่าจะได้ตรงกับที่ทางชาวเน็ต คิดไว้หรือเปล่านะครับ 600-700 บาทต่อวันนะครับ 600-700 บาทต่อวัน คืนทุนก็2เดือนครับ โอเค เดี๋ยวขอหยุดคลิป เดี๋ยว ประกอบเซตระบบแล้วเรามาดู ว่ามันวิ่งได้จริงและได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว เครื่องวิ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องใส่พัดลมเป่าไล่ความร้อนมันหน่อยนะครับ เวลามันทำงานมันก็จะมีไฟกระพริบ สีเขียวตรงนี้ connect เข้า pool เรียบร้อยแล้ว อะแดปเตอร์เขาให้มาอันเล็กนิดเดียวนะครับ รู้สึกจะ 65 วัตต์ แล้วก็เสียบเข้าช่อง USB-C นี่เสียบสายแลนเข้าตรงนี้ นี่ครับ KS0 วิ่งแล้ว เอาละครับ หลังจากที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ รอประมาณ 10 นาทีนะ ตอนนี้ hash rate พุ่งขึ้นไปแล้วครับ 293 จิกะแฮช นี่ครับ แต่ในสเปคเครื่องบอกแค่ 100 จิกนะครับ 100 จิกะแฮช 100 จิกะแฮช แต่มันวิ่งไปที่ 293 ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาเข้ามาแล้วก็มาเซตค่ากระเป๋า แล้ว set pool ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วรอประมาณ 10 นาที สรุปมันวิ่งไปที่ pool ของวูลี่บูลี่นะครับ เฉลี่ย 57 วิ่งเมื่อ 5 นาที 293 ก็ ต้องลองดูสักวันหนึ่งดูว่า จะมีรายได้เข้ามาจริงตามที่เขาประเมินไว้หรือเปล่านะ ประมาณวันละ 600-700 บาท วันละ 600-700 บาทก็ 2 เดือนคืนทุนละ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งที่นำมาฝากเพื่อนๆชาวนักขุดงบน้อยครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube นี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ